สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้าน sunzasport นะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของบริษัท Fleet นะครับ เป็นไม้ไต้หวันนะครับ อ่า แบรนด์ชั้นนำของไต้หวันเลยนะครับ โด่งดังมากนะครับ ดูจากโลโก้นะฮะโลครับ ใช้เยอะมากนะครับ ที่มาเอ่อมาเลเซียดังมากเลยครับ อ่า เขาเป็น professional ของทางด้านนาโนเทคโนโลยีนะครับ ไม้รุ่นนี้เป็นคาร์บอนนาโนนะครับ อ่า เป็นทั้งสี่รุ่นเลยนะครับ ผมแยกย่อยออกไปนะครับ แบ่งเป็นสอง เป็นสอง type ง่ายๆนะครับ อ่า type นี้เป็น type สำหรับสายตบนะครับ อ่า หัวเป็นรูปไข่นะครับ หัวหนักก้านอ่อนครับ สายตบยืนหลังคอร์ตนะครับ ท่านได้ยืนหลังคอร์ตนะครับ แนะนำเป็นสองตัวนี้นะครับ สเปคเดียวกันครับ ต่างแค่สีนะครับ อ่า เป็นสีทอง เหลืองทองนะครับ สีดำนะครับ อ่า สเปคตัวนี้นะครับ อ่า สเปคอยู่ที่ อ่า น้ำหนัก แปดสิบสี่ กรัมนะครับ อ่า ถ้าขึ้น เอ็น แล้วก็เฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบ แปดสิบเก้า นะครับ balance อยู่ที่ สองแปดห้า สองเก้าห้า นะครับ ขึ้น เอ็น ที่สูงสุด ยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ แล้วก็เป็นไม้ สี่ ยู นะครับ สเปคเท่ากันนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็สเปคเท่ากันเหมือนกันนะครับ สี่ตัวนี้สเปคเท่ากัน แต่ว่ามันจะต่างกันที่ว่าตัวก้านกับตัวหัวไม้นะครับ อ่า หัวไม้ตัวนี้เป็นหัวแบบ isometric นะครับ เป็นหัวเหลี่ยมนะครับ อ่า เป็นเฟรมตัดอากาศนะครับ เป็นเฟรมตัดอากาศนะครับ อ่า เป็นไม้ออลาวนะครับ ตัวนี้จะเน้นค่อนข้างเป็นแนวเกมเล่นหน้าใช้เป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่า เล่นหน้าจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่า เป็นไม้รุ่นกลางๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ
ทีมแพนด้าด้วยป่ะ อะไรนะพี่ ใช่ใช่ใช่ คนเปลี่ยนนิดนึง
ครับ พอ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เราก็จะมีของแถมโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ของแถมจุใจมาก แล้วผมเอาของแถมขึ้นมา ของแถมชิ้นแรกนะครับ แถมเอ็นนะครับ พร้อมขึ้นนะครับ เรามีเครื่องบริการขึ้นให้นะครับ สอง เป็นซองนะครับ อ่า เป็นซองพัดลมให้นะครับ ใส่ไม้นะครับ สาม แถมเสื้อนะครับ แถมเสื้อให้นะครับ อ่า สี่พันด้ามนะครับ แล้วก็กระเป๋านะครับ คุ้มมาก กระเป๋าใบนี้ก็ พันสองแล้วนะครับ อ่า ถ้ากับไม้หนึ่งไม้เนี่ย จะได้ของแถมครบเลยนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเลยนะครับ อ่า เลือกได้เลยนะครับ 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 อ่า สนใจก็สอบถามเข้ามาเลยนะครับ สวัสดีครับ